ประเทศ
ไทยรวมเนื้อกษัตริย์ไทย เราเป็นประชารัฐ ในเกณฑ์ใส่เชื้อไทยไทยรวมไทย
ลงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยให้
ร่วงมา ใครจะมามา
ไทยนี่รักสงบ แต่
ที่โลก
ไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ พลังประเทศชาติไทยดาวีมีชัยชโย ค่านิยม 12 ประการดิ
ค่านิยม 12 ประการ
หนึ่ง รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์เสียสละอดทน
ได้
สาม
ภาษา
กตัญญู
พ่อแม่
สุดหัวใจ สี่ ใฝ่
เล่าเรียน
เพียรวิชา ห้า รักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หก ไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ด เรียนรู้อธิปไตยของประชา แปด รักษาวินัยกฎหมายไทย เก้า ปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10 ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11 ต้องเข้มแข็งทางกายใจ 12 ใช้คิดอะไรให้
ร่วม
คุณธรรมแปดประการ ขยัน ประหยัด เอาพูดด้วยสิ ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
มีวินัย สุภาพ
สุภาพ
สะอาด
สะอาด
สามัคคี
สามัคคี
มีน้ำใจ เย้ เก่งที่สุด ไอ้ตองร้องเย่นี่หรือเปล่า ฮะ ใช่ไหม เก่ง